สวัสดีครับ อันนี้ผมทำชุดเมมบูทเล่น Emulator มานะครับ เป็น 4 in 1 นะครับ มันสามารถเล่น Ps2 ได้ Famicom ได้นะครับ Super ได้ Mega Drive ได้นะครับ จะเป็นชุดนี้ครับ มีแฟลชไดรฟ์16 กิก 1 ตัว เมมบูท1ตัวนะครับ เดี๋ยวมาดูวิธีการใช้งานครับ นะครับ วิธีการใช้งาน คือเวลาเรากดไปแล้วเนี่ย มันก็จะเข้าเมมบูทแบบนี้นะครับ ผมจะตั้งเป็นตัวปรับเอาไว้นะครับ ขั้นแรกเนี่ยให้ไปที่โปรแกรม Ulanz ก่อนนะครับ ผมจะตั้งไว้ครับที่ตัวนี้ครับ ถ้าหากว่าคุณอยากเล่น Famicom ครับ Famicom คุณก็กด O ครับ มันก็จะเข้า Famicom ให้ครับ ในแฟลชไดรฟ์ตัวนี้นะครับ ผมลง ROM ไว้นะครับ ประมาณ 8,000 กว่าเกมนะครับ ก็เราคราวนี้เราก็มาเลือกนะครับ นี่คือหน้าโปรแกรมของตัว Famicom นะครับ เราก็เลือก Mask ครับ Mask ก็คือช่อง USB นั่นแหละครับ แล้วเราก็มาเลือก ROM ครับ ใน ROM เนี่ยนะครับ ผมจะใส่รวมไว้เลยนะครับ จะใส่รวมไว้ 3 เครื่องเลยนะครับ Mega Drive Nintendo นะครับ อัน Nintendo นี่ก็ได้ก็คือ Nintendo ก็คือ Famicom อะครับ Super Famicom Super Nintendo ก็คือ Super Famicom นั่นแหละครับ วันนี้เมื่อกี้เรานี่คือโปรแกรมของ Famicom เราก็เลือก Famicom ครับ ผมจะใส่โปรแกรมไว้เนี่ยใส่เกมไว้ครับค่อนข้าง A ถึง Z เลยอะครับ อันนี้ผมกดมั่วๆไปก่อนนะ เกมมันมีเยอะมากนะครับ ผมไม่ได้ลองทุกเกมนะครับ ก็ลองเอาไปเล่นๆดูแล้วกันครับชุดนี้ถือว่าคุ้มมากนะครับ เพราะว่าแค่ตัว ROM เนี่ยผมก็ขายเกือบ200แล้วนะครับ มีเมมให้อีกนะครับ เมมเป็นเมมใหม่นะครับ เป็นเมมใหม่นะ อันนี้ผมแกะมานะครับ เป็นเมมใหม่นะครับ ถ้าหากคุณจะเปลี่ยนเกมนะครับ จริงๆถ้าหากคุณต้องการเล่นในโปรแกรมนี้ก่อนต่อนะครับ ก็มันสามารถกดออกได้นะครับผมจำไม่ได้แล้วออกตัวไหนวะอ๋อนี่ไง นั่นแหละครับ ก็คุณจะเปลี่ยนเกมครับ exit เกมนะครับ exit เมนูนะครับ หรือถ้าหากว่าคุณต้องการเปลี่ยนเครื่อง คุณก็กด reset แล้วเข้าใหม่ครับ เมมบูทตรงนี้นะครับ ผมตั้งไว้ที่ช่องเมม2นะครับ ถ้าหากคุณเสียบเมม1อาจจะเล่นไม่ได้นะ ต้องเสียบช่องเมม2นะครับ แล้วก็มันเล่นได้อยู่3รุ่นนะครับ 3 รุ่น 3,000 5,000 7,000 นะครับ แต่ต้องเป็นโซนที่เป็นโซนของโซนทั่วไปอะครับ คือเป็นโซนเอเชียเท่านั้นนะครับ โซนเอเชียเท่านั้น คุณสามารถเล่น Play 2ได้ด้วยนะนี่ครับ นี่ต่อมาครับก็เราจะมาดูตัวอื่นนะครับ ลองดูครับ เวลาผมมีน้อยนะครับ ถือว่าราคานี้คุ้มมากเลยนะครับ สวัสดีครับผม